สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนทุกคน สวัสดีเด้อจ้ามื้อนี้ลวดสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งดอกไม้ข้างทาง นี่จ้าเพื่อนๆจ้า นี่จ้าดอกไม้เขาเอิ้นดอก bluebell เนาะ blue bluebell บัดอันนี้มันเป็นสีชมพูนำเด้อจ้าเพื่อนๆจ้านี่จ้างามๆเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าจ้ามา มาเบิ่งเด้อจ้า นี่จ้าดอก blue bluebell blue bluebell งามเนาะจ้าเนาะสีม่วง สี purple เนาะจ้าเพื่อนๆจ้าต้นเตี้ยๆเด้อจ้าแต่งามงามจ้า แต่ในนี้มันสิมีสีชมพูนำเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า นี่จ้า ดอกไม้ข้างทางเนาะจ้าเนาะรถกระแลนซูซานซูซานอยู่เด้อจ้าเพื่อนๆจ้า ก็สิหนูหูแน่น้อยๆเด้อจ้า นี่จ้าลวดเห็นดอกไม้บ่ได้งามๆลวดก็ อ่าอยากถ่ายวิดีโอขึ้น YouTube ให้เพื่อนๆได้ เบิ่งนำเนาะจ้าเนาะเพื่อนๆจ้านี่งามหลายจ้าเพื่อนๆนี่ จ้า มันก็ปลูกเทื่อนึงมันก็สิได้ มันก็สิออกมาเองอีกจ้ะทุกปีนะจ้ะเพื่อนๆจ้า งามงามงามแห้งจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะอันนี้มันสีชมพูเนาะ ชมพูแบบขาวๆแน่นะจ้ะ เพื่อนๆจ้านี่ชมพูขาวๆจ้ะนี่จ้ะงามงามเนาะ จ้ะเพื่อนๆนี่ยาวยาวไปทางเพื่อนเด้อจ้ะ ยาวไปเรื่อยๆทางนี้ทางนี้เนาะนี่ มันสิมีผสมกับสีม่วงงำนี่จ้ะ งามแห้งจ้ะเพื่อนๆจ้า สำหรับล้วนก็ว่างามเด้อจ้ะ แต่เพื่อนๆที่ว่าจะได้ล้วนก็บ่ หูเนาะจ้ะ แต่ล้วนนี่ว่ามันงามหลายเพื่อนๆจ้านี่ยาวไปทางปุ่นเด้อจ้ะปูนจ้ะเพื่อนๆยาวไปถึงปูนปุ่นเลยเด้อจ้ะ นี่จ้ะไปล้วนสิพาเพื่อนๆย่างมาทางปีเรื่อยๆเบิ่งอีก งามมะลิจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่จ้ะอ่ะบัดนี้ย่างลง ลงลงอ่าลงลงสั้นนะจ้ะเนินเห็นบ่นี่ทางนี่ทางคนยางเด้อจ้ะทางคนยางแล้วก็กระปลูก bluebell อันนี้ก็เป็นสีขาวนำเนาะบ่แม่นแต่สีน้ำตาลโอ้ยสี blue นะจ๊ะนี่งามงามงาม จ้ะคนก็สิย่างผ่านมาแน่เด้อจ้ะ ล้วนก็สิถ่ายวิดีโอไว้แน่เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า โอ้งามหลายอืม นี่แหละจ้ะเพื่อนๆงามงาม งามโอ้นี่ลงไปเรื่อยๆงามงามเพื่อนๆจ้า อืมนี่จ้ะ ไปเรื่อยๆทางนี้เนาะ นี่งามโอ้สีม่วงสีชมพู โอ้อืม จ้าเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ล้วนกาสิขอเอาไว้ส่ำนี้กันเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า เห็นดอกไม้ได้งามๆล้วนก็จะถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งจ้า <laughs> โทษเด้อล้วนบอกเสียงดังไปหน่อยนะจ้าเพื่อนๆจ้า ขอโทษหลายๆเด้อจ้ายันมันแข่งกับเสียงรถเนาะจ้าเนาะ จ้าขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มารับชม สวัสดีจ้าบ๊ายบาย